เราก็สู่รายการ Dude Sweet นะครับช่วงนี้จะพาออกไป
ครับ
hang out นะฮะ เราจะไปถามกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของความรักกับเซ็กอันไหนต้องมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็กหรือความรักไปฟังกันดีกว่า
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่ Funky Villa ครับมาแล้วก็อยู่ในแบบกล่อง display ปาร์ตี้ของ Funky นะครับนั่นก็คือปาร์ตี้ Barbie doll นะครับผมสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่อยากจะมาหาตุ๊กตาสาวบาร์บี้บาร์บี้ก็ต้องมาที่นี่ที่ Funky Villa นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยครับวันนี้ผมออกมาจากสตูดิโอครับเพื่อมาถามความคิดเห็นของสาวๆครับว่าเซ็กส์กับความรักอันไหนมาก่อนกันครับเดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ เอาละครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
หญิงค่ะ
โอ้มา Funky Villa บ่อยไหมฮะ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยนะฮะเอาผมมีคำถามมาถามครับคุณหญิงครับจากสตูดิโอของเราคุณว่าความรักกับเซ็กส์อันไหนมาก่อนกันฮะ
เอาให้ดีก็ต้องมาคู่กันก็ได้มั้ง
มาคู่กันเหรอแล้วมันนานไหมกว่ามันจะคู่กันนะครับ
ใช่ เดี๋ยวนี้มันก็เร็วบ้า
ครับผม1 ชั่วโมง
บ้า
มองตา
บ้า
มันก็ต้อง
มันก็ต้องมีเวลาบ้างอะไรบ้างเออ
สักเดือนหนึ่ง
อ่ะ
นานไป <laughs> ขอบคุณนะครับวันนี้ความรักกับเซ็กคุณว่าอันไหนมาก่อนกันฮะ
ความรักฮะ
จริงเหรอ
จริงพี่
รักกันนานไหมกว่าจะได้มีเซ็ก
ก็2 เดือนเนาะ
2 เดือนเลยเหรอ
แบบว่าศึกษาไปก่อนไง
อ๋อเหรอ
ค่อยว่ากัน
แล้วถ้าเกิดผู้หญิงเป็นคนสตาร์ทติดเร็ววันเดียวได้อะ
เอ้ยไม่ดีหรอก ไม่หมกเราไม่หมกมุ่นเรื่องเซ็กนะฮะ
เฮ้ย หมกมุ่นเรื่อง
ความรักดีกว่า
ดันดันดันนาขอบคุณครับคุณไอซ์คิดว่าความรักกับเซ็กอันไหนมาก่อนกันฮะ
เซ็กค่ะ
จริงป่ะ
จริง
ถ้าไม่รักอ่ะมีได้
มีได้
เร็วขนาดไหนถึงจะมีเซ็กเลย
one night stand
ว้าววันเดียวได้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ผ้าแพรค่ะ
คุณพระแพรนะครับผมวันนี้ทำไมแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนกันมาเลยทีเดียว
เขาเรียกว่าธีมชุดนักเรียนญี่ปุ่น
จริงป่ะอันนี้นัดกับ่เพื่อนมาหรือว่าแบบ
ใช นัดกันมาค่ะนัดกันมาวันนี้จัดปาร์ตี้วันเกิด4 คนค่ะ
ผมมีคำถามมาถามจากสตูดิโอของผมครับอยากจะถามว่าความรักกับเซ็กคุณว่าไหนมาก่อนกันฮะ
ความรักค่ะ
จริงเหรอแล้วรักกันนานไหม
จริง รักกันวันหนึ่งก็มีเซ็กได้จริง
ไอ้นี่มันจัดหนังจริงๆเลยแล้วปกติ one night stand เคยไหมฮะ
เคยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ที่ไหนฮะ
เอาพี่มันก็ต้องแบบที่แบบที่มิดชิดนิดนึงเนาะในรถอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเป็นคลิปไม่เอาไม่ดี
อ๋อมิดชิดนิดนึงนะครับผม
ใช่
เอาลังมาคุมแล้วก็ได้แล้วนะฮะ
ไม่แค่ปี๊บคุมหัวเราก็ไม่เห็นใครแล้ว
ไม่เอาไม่ต้องกันแรงไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คำถามที่ผมอยากจะถามครับคุณว่าความรักกับเซ็กอันไหนมาก่อนกันนะ
ถ้าจำจริงๆเหรอในโลกความเป็นจริงเซ็กมาก่อน
จริงป่ะ
จริง
โอ้แล้วนานไหมกว่าจะแบบสามารถที่จะไปมีเซ็กซ์ได้
คืนเดียวพอรู้จักกันมากพอแล้ว
ว้าวอุ้ยสาวสาวสมัยนี้มันไฟแรงกันจริงๆเลย ขอบคุณนะครับ
กลับมาถามดีกว่าน้องแนตตี้เซ็กกับความรักอะไรต้องมาก่อน
จริงๆมันก็ควรความรักมาก่อนแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเซ็กมาก่อน
มันต้องคบตั้งนานกว่าจะมีรักไง
คือจะพูดยังไงดีอ่ะคือความรักมันต้องมาจากหลายอย่างนะ
บางคนคบมา5 เดือนยังไม่รักเลย
ใช่แต่ส่วนใหญ่อะ
แต่มีเซ็กกันไหมในเดือนแรกแล้ว
ใช่เซ็กมาก่อน
ตั้งแต่2 วันแรกแล้ว
มันก็เหมือนกว่าจะรักมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบมันก็ต้องถูกใจ
ผ่านอะไรมาด้วยกันสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันความรักมันใช้เวลาแต่เซ็กมันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นเซ็กมันคือความพึงพอใจของคนสองคนถ้าโอเคทุกอย่างพร้อมมันก็โอเคได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ดีดีดีงั้นเก็บเบอร์ไว้เก็บเบอร์ไว้
มีเซ็กกันดีกว่า
ครับผมเก็บเบอร์ไว้เดี๋ยวคุยกัน14 วันเดี๋ยวเรารู้ผล
ได้เลย
ไลน์ไปเรื่อย
อย่างน้อยก็14 วัน
ไลน์ไปเรื่อยๆระวังงูที่ห้องน้องเขานะ
ครับผม
เดี๋ยวเก็บเลยเดี๋ยวเก็บให้เลยเก็บ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแนตตี้ของเรามากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับถึงเรื่องงูครับผม
ถูกต้องแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับสนุกกับการทำดีลีโอเบียครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องลากันไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ Dude Sweet ครับไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยลีโอเบีย
Sun is up. Sun is up. Sun is up. All the people tonight, put your hands.